ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ ตั้งอยู่ที่บ้านปากจาบ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลโคกเพชรพัฒนา อำเภอบำเหน็จณรงค์ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายสุพจน์ แพวขุนทด เป็นประธานศูนย์ ศูนย์ ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ เป็นศูนย์ ศพก.เกษตรผสมผสาน มุ่งเน้นการใช้วัตถุดิบที่มีในสวนให้เกิดประโยชน์ เช่น การนำปุ๋ยคอกจากวัวที่เลี้ยงไว้ มาผลิตเป็นปุ๋ยเติมอากาศ และเมื่อประสบความสำเร็จแล้วจึงมีการถ่ายทอดให้แก่เกษตรกรได้เข้ามาเรียนรู้ในศูนย์ ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ ผู้ที่เข้ามาเรียนรู้จะได้รับฟังการบรรยายจากนายสุพจน์ แพวขุนทด ประธานศูนย์เรียนรู้ ในกรรมวิธีการผลิตปุ๋ยอัดอากาศ ขั้นตอน ประโยชน์ และวิธีการนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด
คือคือสูตรเนี้ยเวลาทำเสร็จผมจะให้พับ พับห่อเสร็จ ใช่ครับ
นอกจากนี้ยังมีฐานเรียนรู้ด้านการผลิตปุ๋ยหมัก น้ำหมัก น้ำหมักจากผลไม้ น้ำหมักจากก้างปลา น้ำหมักหอยเชอรี่
ก็ใช้กับปุ๋ย
ให้แก่ผู้ที่เรียนรู้ได้เข้ามาศึกษาและลองปฏิบัติใช้
แล้วก็ พอ
นอกจากนี้ยังสอนขั้นตอนการนำน้ำหมักไปใช้ในสวนผ่านระบบน้ำหยด
เปิด ก็เปิดวาล์ว เปิดวาล์วจากตรงนี้ ไปนะครับปริมาณ
ซึ่งเกษตรกรสามารถเข้ามาเรียนรู้ได้ตลอดเวลา
ตามที่ที่เราใช้นะครับก็คือถ้าตอนนี้เราให้น้ำ หน่อไม้ฝรั่ง สองงานนะครับเราก็จะเอาน้ำหมักมา มาใส่ตรงนี้ประมาณสัก ครึ่งถัง ครับแล้วก็ปล่อยไปกับน้ำระบบน้ำ สปริงเกอร์ ก็จะ ก็จะมาใช้ตัวนี้หลีเอานะครับ ว่าจะเอาให้มันน้อยให้มันมากเหมาะให้มันพอดีกับ เวลาที่เราใช้
และอีกหนึ่งฐานเรียนรู้ที่สำคัญของ ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ได้แก่ แปลงเรียนรู้เกษตรผสมผสาน ซึ่งเป็นกิจกรรมหลักของศูนย์ ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ โดยนายสุพจน์ แพวขุนทด ได้ดำเนินการปลูกพืชผักแบบผสมผสานเช่น
จะค่อยจะควบคุมไม่ค่อยได้นะครับถ้าถ้า
การปลูกพืชผักในร่องไม้ผล
เป็นเรื่อง
มีรายได้ในรูปแบบ
ต้นแก่ปั๊บนะครับพอต้นแก่ปั๊บก็จะมีเชื้อรานะครับเชื้อราก็ติด
รายปี รายเดือน และรายวัน โดยพืชเศรษฐกิจหลัก
พอเชื้อรา
จะมีการปลูกพืชหมุนเวียน
ปั๊บ นะครับเราก็ถอนต้นทิ้ง แล้วก็เอาใหม่
เช่น การปลูกพริกในร่องมะละกอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาเอาหน่อใหม่
การปลูกหน่อไม้ฝรั่งในร่องต้นโกโก้
ไม่ใช่ไม่ใช่ย้ายที่
ซึ่งสามารถสร้างรายได้ให้แก่นายสุพจน์แพวขุนทดได้เป็นอย่างงาม
คือคือ แล้วก็ทีนี้การคุมดินก็จะดี น้ำก็ ไม่มีตายตัวครับแห้งอะไรก็ใส่เหมือนกันนะครับ ให้เลยนะครับให้เลยครับ
ศูนย์ ศพก.อำเภอบำเหน็จณรงค์ ร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอบำเหน็จณรงค์ ให้บริการพี่น้องเกษตรกรในการอบรมถ่ายทอดความรู้ในการแก้ไขปัญหาด้านการเกษตร ให้แก่เกษตรกรไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อย รายต่อปี
สุพจน์นะคะ ก็ได้องค์ความรู้หลาย ๆ อย่างเลย ขอบคุณทางเกษตรอำเภอมาก ๆ นะคะ ที่มีโครงการดี ๆ อย่างนี้ค่ะ